โอ้หามุมเจอได้ไงวะเนี่ย โอ้
ต้องแรงมานิดหน่อยนะ
ครับ นี่ฉีดประมาณโคนหรือว่าตรงไหนครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เป็นไรครับ
ไม่ ตัดไป ครับ อ๋อรู้แล้ว
ที่เฉียวๆครับ
เมื่อกี้ เราฉีดมันมาบริเวณนี้
ครับ
แล้วมันต้านกับตัวนี้เยอะ
ฮะ
ทีนี้ถ้าเราฉีดปลายเนี้ย
อ๋อไปปลายฮะ
ฉีดปลายเนี้ยนะคือโอกาสที่มันช่วยเกี่ยวเนี้ยได้
อืมครับครับ
จริงๆเราฉีดมาเฉียวๆนี่หน่อยนะเพราะว่าน่าจะแรงกว่า
อ่าฮะ อืม
อ่า
อืมน่าใช่ครับเพราะดูนี้มันเหมือนโดนไปปลายครับ
อ่า
ใช่จริงนะ
ปลายเนี้ยหมายถึงถ้าเรา ประมาณนี้
นี่ถ้าเกิดถ้าปิดแล้วเปิดใหม่ครับ
ลองดูนะ โทษ
ครับอ่ะอันนี้เดินผ่านได้เลยครับไม่เป็นไร จะดูช่วงสตาร์ทมันครับ เอาเลยครับ ถ้าเปิดปึ๊บ นี้เราต้องช่วยมันอ๋อไม่ต้องช่วยเลยหมุนเอง
ไม่ต้อง ช่วยแล้ว
พอได้จุดแล้วก็หมุนเองเลยนะ
ครับ
มันเป็นหม้อไฟกันนะ
มองไปแล้วนะ
สาวดอยมันได้
3,000ว่า ไม่รู้กัน เอาไฟได้เลย